ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาต้มจับฉ่ายค่ะ ยายจิ๋มก่อไฟก่อนค่ะพี่น้องค่ะ กระดูกหมูค่ะ เอาลงไปเลยค่ะ ใส่หม้อ ใส่หม้อลงไปเลยค่ะ กระดูกหมูเนาะค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปตั้งไฟค่ะ ช่วงระหว่างเฮาตุ๋นกระดูกหมูเนาะค่ะ เฮาก็มาเตรียมผักไว้ท่าค่ะ อันนี้คือหัวไชเท้าค่ะพี่น้องคะ มาหั่นหัวไชเท้ากันก่อนค่ะ กะหล่ำค่ะ ยายจิ๋มก็สิใส่หมดหัวนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ใส่หมดทั้งหัวนี่แหละ ปาดแล้วก็หั่นใส่หมดนี่แหละค่ะ ตามด้วยหั่นคะน้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มใส่ผักสามอย่างค่ะ มีหัวไชเท้า มีกะหล่ำ แล้วก็คะน้าค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มหั่นคะน้าให้มันแล้วก่อนเด้อค่ะ ตุ๋นกระดูกหมูกะสุกแล้วค่ะ ใส่คนอร์ก้อนลงไปหนึ่งก้อนค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันเดือดแล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียว แล้วก็เฮาสิมาผัดหัวไชเท้าก่อนค่ะ ผัดหัวไชเท้าแล้ว เฮาก็สิเอาไปลงหม้อที่ตุ๋นกระดูกไว้ค่ะ จากนั้นเฮาก็สิมาผัดผักซะก่อนค่ะพี่น้องคะ กะหล่ำกับคะน้าค่ะ เฮาก็สิมาผัด เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอม แล้วก็เอาผักลงไปผัดค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราใส่หัวไชเท้าไปแล้ว เราก็จะมาปรุงค่ะ ชูรสลงไปค่ะเนาะ ผงจักหน่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วดำค่ะ หลังจากปรุงแล้วค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิเอาผักที่ยายจิ๋มผัดลงไปตุ๋นใส่กันค่ะพี่น้อง แล้วก็กลิ่นก็สิหอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นิ่มแล้วค่ะ ผักก็ได้ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ